สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ก็สิมา นำเสนอพูดคุย เรื่อง ปัญหา หนึ่ง ในการ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนาะครับเนาะ อีกหนึ่งปัญหา ที่มือใหม่ควรตระหนัก หรือใส่ใจเนาะครับเนาะ การที่แม่แพะ ได้ลูกแฝด การให้นมของแม่สิบ่เพียงพอ ซึ่งมือใหม่ สิลืมไปว่า เราต้องเสริมนมเนาะครับเนาะ แรกๆก็ ดีใจครับ ข้าแต่ดีใจปล่อยให้เขาไปกับพ่อกับแม่เขาเอง ทีนี้กว่าสิรู้ว่าเขาอ่อนแอ ก็จนเขา ไปบ่ได้แล้ว ก็เลยได้เอามาประคบประหงมมา ป้อนมารักษาใหม่เนาะครับเนาะ จนดีขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อ ปัญหา ของมือใหม่ที่ยังบ่รู้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ให้เตรียม ไว้ครับ ให้เตรียมไว้ ให้เตรียมตัวไว้ ว่า เราต้อง เตรียมอุปกรณ์ หรือนมเพื่อที่จะให้ เขาได้กินอย่างเพียงพอแล้วเขาก็ค่อยสิ เติบโตมาให้เรา อย่างสมบูรณ์เนาะครับเนาะ แม่บางตัวก็ให้ นมให้ นั่น อย่างดีแล้วครับแต่แม่บางตัวก็ มักจะทิ้งลูกตัวหนึ่งตัวใดที่อ่อนแอเขาก็จะทิ้ง เขาจะให้นมแต่ตัวที่แข็งแรงนะครับเนาะบางทีเรียกเอิ้น เอิ้นลูกกินนม พอลูกมากินปั๊บตัวหนึ่งกินแล้วตัวที่สองยังบ่ทันได้คาบ เข้าปาก พันเซาให้กินแล้ว มันก็เลยเกิดความอ่อนแอ นี่ก็คือปัญหา ที่ มือใหม่ควรที่จะเตรียมตัวไว้รองรับ สำหรับแม่ที่ให้ลูกแฝดนะครับเนาะ อ้าวคลิปนี้ก็มีปัญหาให้ พี่ให้น้องได้ทกคิด แค่นี้ครับ